สวัสดีครับ รถแมคโครก็มารอแล้วนะครับผม วันนี้ เราจะมาซ่อมนะฮะไกลๆครับตรงไกลๆตรงนั้นนะ เราจะมาซ่อมขอบบ่อที่โดนน้ำเซาะพังไว้นะครับ ก็แต่ก่อนเราวางท่อไว้ครับ เพื่อให้ น้ำนะครับ ให้น้ำ อ่า ข้างนอกนะครับ ไหลมาเติมในบ่อ แต่ ปีนี้น้ำเยอะกว่าที่คาดการไว้นะครับ ทำให้ น้ำท่วมในแปลงนะครับ ก็เลย ดันน้ำเข้าบ่ออุดท่ออุดไปอุดมาอุดไม่อยู่ครับผม พออุดไม่อยู่ปุ๊บน้ำในบ่อก็ รั่วออกไป ท่วมนะครับ แปลงสวนเราเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ก็ภารกิจค่อนข้างจะยาวครับ ค่อนข้างจะยาวนะครับ กว่าจะตัดหญ้าเสร็จนี่ใช้เวลาไปประมาณ หกวัน <coughs> หญ้าสูงมากยาวมาก <coughs> นะครับผม นี่ครับภารกิจวันนี้ แมคโครมารอแล้วนะครับ แมคโครมารอแล้ว นะวันนี้อากาศดีครับเมื่อคืนฝนตกนะทำให้ วันนี้ไม่ร้อนมากครับผม วันนี้ไม่ร้อนมากแล้วก็ มีเมฆครึ้มๆนะไม่รู้วันนี้ช่วงบ่ายๆ จะมีฝนลงมาซ้ำเติมอีกหรือเปล่านะครับ นี่ครับขอบบ่อที่พังนะครับผม วันนี้เราจะมา ปรับปรุงแก้ปัญหานี้กันนะครับเอาให้อยู่นะครับ เอาให้แน่นหนา เอาให้อยู่เลยนะครับ เนี่ยน้ำเซาะนะครับ น้ำเซาะ คันบ่อนะครับผม น้ำเซาะคันบ่อแล้วก็ ของนี้นะครับ เราเอา กระสอบทรายอุดแล้วก็ไม่อยู่ครับผม วิธีการที่เราคิดไว้คือเราจะนะฮะ ตลบดินฝั่งนี้ครับมาถมเลยครับ ถมดินตรงนี้นะครับให้ ให้ให้แน่นเลย นะครับเพื่อจะอุดน้ำนะครับแล้วก็ คุ้ยดินขึ้นมาครับเอาท่อออก เอาท่อเนี่ยที่เราวางไว้ออกนะครับผม ก็จะมาตั้งฮะเป็นคัน เป็นคันให้ให้คันขอบบ่อตรงนี้แน่นหนาขึ้นนะครับผม ก็แมคโครก็จะมาประมาณแปดโมงเช้านะครับ เราก็จะมาลุยกันนะครับผมภารกิจนี้ ไม่ง่ายนะครับ ไม่ง่ายว่าเราจะสามารถที่จะ ซ่อมขอบบ่อนี้นะครับให้ แน่นหนานะครับเพียงพอต่อปริมาณน้ำ ที่เราจะเอามาเติมนะฮะเอามาเติมในบ่อนี้ ให้เต็มได้หรือเปล่านะครับผม แต่ว่าเมื่อ เริ่มต้นแล้วครับเราก็ต้องเดินทางต่อไปฮะ ให้ถึงจุดหมายที่เราตั้งใจไว้นะครับผมนะครับบรรยากาศวันนี้นะครับ ท้องฟ้าครึ้มครับครึ้มๆนะฮะไม่ร้อนนะครับผม ก็พร้อมลุยฮะพร้อมลุย นี่ครับบรรยากาศ สวนก็เราลงต้นไม้นะครับ ไว้เต็มพื้นที่นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมา ก็ต้องอทำระบบน้ำต่อครับผมนะฮะวันนี้ ใกล้แล้วครับใกล้จะสำเร็จแล้วครับ อยู่มาหลายวันแล้วต้องรีบกลับครับเพราะว่ามีงานค้างค่อนข้างจะเยอะมากเลยครับผม เรามา กู้ขอบบ่อครับผม มาดูกันนะครับ ภารกิจ กอบกู้ขอบบ่อ เราก็เริ่มให้รถแมคโครนั้น โกยดินนะครับลงมากลบนะฮะ ซึ่งก่อนหน้านั้นเขาก็ ใช้ตัวบุ้งกี่นั้น กดนะฮะกดท่อลงไปนะฮะที่ใต้ ใต้ตัวบริเวณที่เราวางท่อไว้นะครับ เขาเริ่มจะบุ้งกี่กดดินนะครับเพื่อทำให้คันบ่อ ที่เรา มาซ่อมตรงนี้ฮะให้แน่นนะฮะให้แน่นมากขึ้นนะครับผมเนี่ยใช้ตัวบุ้งกี่นั้นกดลงไปครับผม แล้วก็โกยดิน มาเติมนะฮะมาเติมตรงขอบบ่อนี้ให้เต็มเลยนะฮะแล้วก็ใช้บุ้งกี่เป็นตัวตกแต่งหน้าดินนะครับให้แน่นนะครับผม นี่ครับก็รถก็แมคโครก็ได้ตักดินกดดินไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับผมก็เติมน้ำเต็มบ่อแล้ว